ใครที่ยังไม่ได้ไปงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 นะครับ ที่จัดอยู่ที่ Impact Challenger เมืองทองธานี รีบไปนะครับ เพราะว่างานนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ 4 เมษายนนี้ แล้วก็ใครที่ไปงานนี้อยากให้ไปดูรถ 3 คันนี้ครับ เรียกว่าที่สุดเลยก็ว่าได้ ส่วนใครพลาดไปไม่ทัน คงจะต้องตระเวนไปแต่ละที่เพื่อไปหาดูตัวจริง หรือบางรุ่นอาจจะไม่มีให้ดูแล้วครับ เพราะว่าขายหมดไปแล้ว โควต้าปีนี้หมดไปแล้ว วันนี้เลยนำเสนอเรื่องนี้ครับ 3 คัน 80 ล้านกับงานมอเตอร์โชว์ 2021 ครับ โดยทั้ง 3 คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มของผู้จำหน่ายก็คือ Master Group Corporation Asia หรือว่า MGC Asia นะครับ โดยทั้ง 3 คันเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มีความพิเศษเพียงเพราะราคาสูงเท่านั้น แต่ยังมีความพิเศษด้วยเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ที่มีความน่าสนใจ เริ่มจากคันแรกครับ คันนี้ต้องบอกว่าเราเคยขับมาแล้วสำหรับ Aston Martin DBS Super Leggera ครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถต้องบอกว่ามีตำนานครับ โดยเป็นรถรุ่นพิเศษของ Aston Martin เป็นรุ่นล่าสุดที่ Aston Martin ทำออกมาเป็นรุ่นพิเศษ Aston Martin DBS รุ่นก่อนหน้านี้เคยถูกใช้เป็นรถคู่ใจสายลับ 007 ในช่วงปี 2008 เรื่องปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าพูดถึงสายลับเจมส์บอนด์ 007 สายลับอังกฤษก็ต้องรถอังกฤษอย่าง Aston Martin นี่แหละ DBS Superleggera นั้นมาพร้อมกับน้ำหนักตัวถังที่เบากว่าเดิม และมีพละกำลังที่มากขึ้น มีความสง่างามตามแบบฉบับของ Aston Martin นับได้ว่าเป็นยนตรกรรมรุ่นสูงสุด หรือว่าเป็น flagship model ในสายการผลิต คำว่า Superleggera เป็นภาษาอิตาเลียนครับ เป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลได้ว่าเป็น Super Light หรือว่าเบาเป็นพิเศษ การถูกนำมาต่อท้ายชื่อรุ่น DBS นั้นหมายถึงเทคโนโลยีการผลิตตัวถังที่มีน้ำหนักเบา เพราะรถรุ่นนี้สร้างจากตัวถังที่เป็นอลูมิเนียมครับ ใช้วัสดุเบาแข็งแรงทนทาน ในบางชิ้นส่วนก็เป็นวัสดุที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ ถึงจะมีรูปทรงดูบึกบึนดุดันลำตัวรถกว้าง แต่ว่า DBS Superleggera มีน้ำหนักเบากว่า DB11 ถึง 30 กิโลกรัม และยังสามารถเบาได้มากกว่าถึง 70 กิโลกรัม เมื่อติดตั้งออปชั่นคาร์บอนไฟเบอร์ครบทั้งชุดนะครับ DBS Superleggera เนี่ยใช้เครื่องยนต์เบนซิน twin turbo 5.2 ลิตร 12 สูบ 715 แรงม้า แรงบิด 900 นิวตันเมตร ต้องถือว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Aston Martin เลย อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ 3.4 วินาทีเท่านั้น สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแรงความเร็วคงไม่ใช่ไฮไลท์สำคัญของ DBS Superleggera DBS Superleggera นั้นมีไฮไลท์อยู่ที่เป็นรถที่มี downforce หรือว่าแรงกดที่ดี ในแรงกดที่ดีเนี่ยมันทำให้รถนั้นสามารถที่จะเกาะถนนได้ดีควบคุมได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อมีความเร็วมากกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันนี้จะแสดงให้เห็นเลยครับว่า มันมีขีดความสามารถในเรื่องแรงกดขนาดไหน หลักการไหลผ่านของอากาศ หลักอากาศพลศาสตร์ต่างๆ ถูกนำมาใช้เป็นอย่างดีสำหรับ DBS Superleggera นั้นมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 28.9 ล้านบาท ใครที่เห็นบนท้องถนนเนี่ยผมเชื่อว่าภายในกลางปีนี้นะครับน่าจะมีโอกาสได้เห็นกันมากขึ้น ถ้าเจ้าของเขาออกมาวิ่งนะฮะเพราะจากตัวเลขข้อมูลที่ผมได้รับเนี่ยในประเทศไทยนะตอนนี้เนี่ย DBS Superleggera มีเจ้าของไปแล้ว 3 คันด้วยกัน คันต่อมาครับที่จะต้องพูดถึงก็คือเจ้า Maserati MC20 คันนี้ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดของ MC20 เนี่ยมันมาเพราะเป็นการต่อยอดจาก MC12 ครับ รุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ย Maserati มาในตัว MC12 จำง่ายๆครับ MC ย่อมาจาก Maserati Cross ก็คือรุ่นพิเศษรุ่นที่มีความแรง ตัวเลขต่อท้าย 20 ก็คือเปิดตัวในปี 2020 ก่อนหน้านั้น MC12 12 ก็คือเปิดตัวในปี 2012 นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์ MC20 เนี่ยเป็นการใช้เครื่องยนต์ที่ Maserati พัฒนามาจากการแข่งขันรถยนต์ Formula 1 เป็นเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตรครับ 630 แรงม้า แรงบิด 730 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 อยู่แค่ 2.9 วินาทีครับ ความเร็วสูงสุดขั้นต่ำอยู่ที่ 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยรถคันนี้เนี่ย Maserati ออกแบบให้ตัวถังสะท้อนถึงตัวตน และก็มีประวัติศาสตร์ของแบรนด์ Maserati อย่างเต็มที่ มีทั้งความสง่างาม สมรรถนะ ความสะดวกสบาย มีความลงตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในขณะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของบุคลิกนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ มีประตูเปิดแบบผีเสื้อเขาเรียก Butterfly นะครับ Butterfly Scissor Door คือเปิดยกแบบผีเสื้อให้มาเท่ๆ แต่มีน้ำหนักเบานะครับ มีโอกาสได้ลองเข้าไปนั่งรถคันที่เขานำเปิดตัวเนี่ย ต้องบอกเลยว่าประตูเนี่ยเปิดได้เบามาก ไม่ได้มีน้ำหนักมากอย่างรถรุ่นอื่น ๆ ที่เคยเจอมา อีกอย่างคือการออกแบบให้ที่นั่งเนี่ยมุดลงไปครับ ปกติแล้วขอบประตูของรถซุปเปอร์คาร์แบบนี้มันจะต้องนั่งเบาะต้องจมลงไปข้างล่าง แต่เจ้า Maserati MC20 เนี่ยมันมีความสะดวกสบายในการเข้าออกห้องโดยสาร แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยเป็นวัสดุที่ต้องบอกว่าใช้หนัง Alcantara มีวัสดุไฟเบอร์หนัง Alcantara 2 ชั้น เอามาออกแบบพิเศษแล้วใช้เลเซอร์ในการตัดให้มันมีลวดลายออกมา เพราะฉะนั้นมองแล้วจะมีมิติ เขาบอกว่ามองดีๆ เวลากลางคืนเนี่ยเหมือนเห็นมีไฟ ระยิบระยับนิดๆหน่อยๆด้วย โดยเจ้ารถคันนี้เนี่ยยังมีเครื่องยนต์นะครับอยู่ทางด้านหลัง ซึ่งเราสามารถมองเห็นเครื่องยนต์ได้ด้วยจากกระจกหลังของเรา ลักษณะการวางของเครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าเกือบๆจะเป็นเครื่องวางกลาง คือเกือบๆจะเป็น mid engine มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้อีกหน่อย เพราะมันเป็นเครื่องยนต์แค่ V6 ถ้าเป็น V8 เนี่ยมันต้องวางเต็ม แต่พอเป็น V6 ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ข้างหลังมีพื้นที่เก็บสัมภาระได้นิดหน่อย ใครที่สนใจก็ไปชมได้นะครับโควต้า Maserati MC20 ในประเทศไทยมี 4 คันตอนนี้เท่าที่ผมทราบเจ้าของจองกันไปแล้ว 3 คันด้วยกัน คันสุดท้ายก็ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะเหลืออยู่นานครับโอกาสที่จะเห็นที่โชว์รูมคงอาจจะน้อยนะครับ แต่ว่า รอลุ้นว่ามีโอกาสได้เห็นวิ่งอยู่บนท้องถนนบ้างหรือเปล่า ราคาเริ่มต้นของรถคันนี้ก็อยู่ที่ 21.5 ล้านบาท แต่คุณสามารถใส่ออปชัน top up เข้าไปได้เรื่อยๆ max สุดของ top option ที่ใส่เข้าไปได้คือใส่ได้อีก 11 ล้านครับ ราคาสุดท้ายของออปชันที่เต็มที่สุดของ MC20 จะจบที่ 32 ล้าน5แสนบาทครับ มาถึงคันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายนี่ก็คือเจ้า Rolls-Royce Ghost ครับ Rolls-Royce รุ่นใหม่ทุกรุ่นเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่เป็น Space Frame น้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่น แต่แข็งแรง ตัวถังอลูมิเนียมเชื่อมด้วยมือ เสมือนว่าเป็นภาพวาดผืนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างของ Rolls-Royce เนี่ยได้การขนานนามว่าเป็น The Magic Carpet ครับ มีความนุ่มนวลเหมือนขี่พรมวิเศษเลยก็ว่าได้ นี่เป็นครั้งแรกนะครับของ Rolls-Royce ที่มีการดึงเอาตัวสัญลักษณ์นางฟ้าหรือว่าตัว Spirit of Ecstasy เนี่ยมาใส่ไว้เป็นชิ้นเดียว ต้องบอกงี้ฮะ ใส่ไว้เป็นชิ้นเดียว กับตัวฐานทำให้มีความรู้สึกเหมือนลอยอยู่กลางทะเลสาบเดิมก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะแยกตัวโลโก้เนี่ยจะแยกออกเป็นท่อนหนึ่งแล้วถัดเข้าไปถึงจะเป็นชิ้นฝากระโปรง แต่ Rolls-Royce Ghost ใหม่เอาโลโก้นี้ใส่เข้าไปอยู่ในชิ้นฝากระโปรง เพราะนั้นเวลามันหุบลงไปเนี่ยนะครับจะมีพื้นที่ให้เจ้าตัวโลโก้เนี่ยหุบลงไปใต้ฝากระโปรงนั้นได้ด้วยสำหรับ Rolls-Royce Ghost เนี่ยมี 2 รุ่นก็คือตัวรุ่น Rolls-Royce ต้องช่วงสั้นช่วงมาตรฐานพูดอย่างนี้เริ่มต้น 32 ล้าน7แสนบาท กับตัว Rolls-Royce Ghost Extended คือช่วงยาว 36 ล้าน8แสนบาท ความต่างต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันต่างกันในเรื่องของห้องโดยสารทางด้านหลัง คือตัวปกติมันก็สบายอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าตัว Extended นี่ยิ่งยาวยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ ดูได้จากประตู ประตูจะเห็นชัดเลยว่าด้านหลังมันยาวมากขึ้น โดยออปชันที่น่าสนใจอย่างเช่น ภายในห้องโดยสารแดชบอร์ดเรืองแสงที่มีความระยิบระยับนะ เพดานห้องโดยสารที่เรียกว่า Starlight Headliner แล้วก็ใส่ LED เข้าไป100กว่าดวงนะครับ มี รูขนาดเล็กที่เจาะด้วยเลเซอร์ มีหมู่ดาวอีก 800 กว่าดวง ต้องบอกว่าออปชั่นระยิบระยับข้างในเนี่ยเพียบเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยเรื่องความเงียบของห้องโดยสารก็เป็นผลมาจากโครงสร้างอลูมิเนียม ค่าความต้านทานคลื่นเสียงสูงกว่าเหล็ก ทำผนังห้องโดยสารเครื่องแล้วก็พื้นรถเนี่ยให้เป็น 2 ชั้น แทรกด้วยวัสดุซับเสียง ขณะที่ประตูหลังคาและจุดอื่นๆ ติดตั้งวัสดุซับเสียงน้ำหนักรวมกว่า 100 กิโลกรัม แต่ถ้าว่าในความเงียบเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยอาจจะทำให้เกิดความอึดอัดหรือเปล่าทางวิศวกรจึงได้สร้างโทนเสียงความถี่ต่ำมาช่วยทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ใน Rolls-Royce Ghost เนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดครับ เจ้า Rolls-Royce Ghost เนี่ยแม้ว่าจะมีน้ำหนักเกือบ 2 ตันนะครับ แต่ว่าด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์เบนซิน V12 6.75 ลิตร 563 แรงม้านะฮะ 563 แรงม้า 850 นิวตันเมตร ต้องบอกว่าขับขี่ได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะครับ บางคนถามว่าออปชั่นใส่ได้ขนาดไหน ผมเรียนอย่างนี้ว่าใส่เข้าไปได้เต็มที่ครับ Rolls-Royce เนี่ยใครอยากใส่อะไรใส่เข้าไปเถอะ คุณคิดง่ายๆ อย่างร่มที่เสียบไว้ตรงประตูของ Rolls-Royce เนี่ยร่มอันนึงก็ 30,000 40,000 บาทอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าทุกอย่างสามารถทำให้คุณได้ทุกออปชันทำให้คุณได้ ขีดเส้นรอบๆตัวรถเนี่ยนะครับก็ใช้มือคนขีดคือทุกอย่างเป็น handmade ทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันจะมีความมีเสน่ห์ของมันแล้วก็มันก็มีมูลค่าในตัวของมันนะครับนี่ก็เป็นรถทั้ง3คันนะครับที่รวมๆออกมาให้ดูก็ตีคร่าวๆไปว่า ออปชั่นยังไม่นับราคา standard 3คัน 80 ล้านบาทนะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ที่จะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 4 เมษายนนี้ใครมีโอกาสก็ไปเยี่ยมชมดูนะครับ